โอเค ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ Alive-A Channel อีกแล้วนะฮะ วันนี้นะฮะจะพาเพื่อนๆโหลดเกม Onmyoji Arena นะฮะ เพื่อที่จะมุดเข้าไปในเล่นในเซิร์ฟเวอร์จีน จะสังเกตได้ว่าเนี่ย ตอนนี้ผมมีไอคอนเกมอยู่ด้วยกัน สอง เกมแล้วนะฮะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมุดไปเลยในระบบ iOS นะครับ ส่วนในระบบ Android เนี่ยง่ายมากๆ เพียงเข้าไปใน Google นะฮะ พิมพ์คำว่า Cool App นะครับ Q O O A P P แค่นี้นะฮะ คุณผู้ชมก็ไปสามารถโหลดเล่นได้ หรือว่าจะเป็น P L A P K ก็โหลดได้ง่ายๆเลยนะ ของ Android นะฮะ แต่ส่วน iOS เนี่ย มันจะมีขั้นตอนการทำนะครับ จะว่ายุ่งยากไหม ก็นิดนึงนะฮะ แต่ว่าทำแล้วเล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะ แล้วก็จะเล่นคราวนี้คุณผู้ชมจะเปิดโลกเลย จะสามารถเล่นเกมใดก็ได้บนโลกเลยนะฮะ ที่มันมีอยู่ใน App Store นะครับ โอเค ลุยกันเลยดีกว่านะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ คุณผู้ชมเข้าไปที่ App Store นะฮะ เปิดมามันจะหน้าตาอย่างนี้นะฮะ เราไม่ต้องสนใจอะไร เลือกไปที่ไอคอนหน้าของตัวเองนะฮะ หรือว่าเป็นไอคอนชื่อของตัวเองนะฮะ ตัวนี้นะฮะ เข้ามาที่ไอคอนของตัวเองแล้ว คุณผู้ชมก็เลือกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ที่ชื่อของตนเองนะครับ นี่กดเข้าไปแล้ว มันก็จะโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ มันจะเข้ามาที่ เอ่อ Account Management นะฮะ เราก็เลือกไปที่ Country and Region นะครับ อันที่สาม บรรทัดที่สาม เห็นปะ ตัวนี้นะฮะ คลิกเข้าไป ตอนนี้ผมอยู่ใน Store ของประเทศไทยใช่ปะ เราก็ทำการ change country หรือว่า region ไปเลยนะครับ กดมาแล้วปุ๊บ มันจะมีประ ประเทศมากมายเลยนะฮะ นี่ บราซิลก็มีนะครับ มี มีหมดเลย มีหมดเลย อีจง อียิปต์นะครับ เราก็ไปที่ตัว C ตัว C อยู่ไหนเอ่ย นี่นะฮะ เราเลือกคำว่า China Mainland นะครับ China Mainland นี่พอเลือกเข้าไปแล้วมันจะมีให้กรอกข้อมูล เดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งนะฮะ บางทีมันก็อาจจะโหลดนาน ก็ขึ้นอยู่กับความไวของอินเทอร์เน็ตนะฮะ อ่า พอมันโหลดเสร็จแล้วไม่ต้องสนใจใดๆนะครับ กด agree ไปเลย เพราะว่าเราต้องการที่จะเข้าไปโหลดเกมจากประเทศจีนนะฮะ อ่า ทำการ agreement เสร็จแล้วเราก็กด อ่า ตรงส่วน payment method นะคะ ให้เราเลือก none <laughs> none ให้เลือก none นะฮะ เออ เลือก none แล้วก็ surname อะไรไม่ต้องแก้นะฮะ ส่วนพวก building อ่า billing address นะฮะ ตัวนี้ street ไม่ต้องสนใจแล้วฮะ ใส่เลขมั่วตัวไปเลยครับ มั่วตัวไปให้หมด เพราะเราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เราจะโหลดเกมเฉยๆนะฮะ postcode นะฮะ ใส่หนึ่งแล้วก็ศูนย์สี่ตัว แล้วก็หนึ่งปิดท้ายนะครับ นี่ region ใส่อะไรก็ได้นะฮะ ใส่มั่วๆก็ได้ อ่า ปักกิ่ง อ่า ผมใส่ปักกิ่ง อ่า จังหวัดนะฮะ เลือกปักกิ่งเหมือนกัน เบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องสนใจเลยนะฮะ ตรงนี้ไม่ได้มานะฮะ เราก็เลือกไปเลยนะฮะ มีอยู่เก้าหลักใช่ไหม หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราก็ใส่มั่วไปเลย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กดเบอร์มั่วๆไปนะฮะ แล้วกด next ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ เท่านี้เองคุณผู้ชมง่ายๆเลย แค่นี้แล้วกด done กด done เข้าไปนะฮะ เราจะมุดเข้ามาอยู่ใน store ของประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อเรามุดเข้ามาแล้ว เราก็แค่ไปกดลิงก์เกมที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างของผมนะฮะ เราก็จะได้ลิงก์โหลดเกม Onmyoji Arena นะฮะ อ่า หรือว่าเราจะ search ก็ได้ Onmyoji ขึ้นเปล่า แน่ขึ้นมาแล้วนะฮะ search คำว่า Onmyoji ก็ขึ้นเลยนะฮะ ตัวไอคอนของเราเนี่ยเห็นไหมฮะ ตอนนี้มันจะมีตัวละคร อ่า บีดนี่เข้ามา ก็โหลดเล่นตามปกติเลยนะฮะคุณผู้ชม แต่ที่สำคัญนะครับ คือพอเราเข้ามาใน store จีนแล้วเนี่ย เอ่อ มีสองอย่างที่เราต้องทำต่อนะฮะ ก็คือโหลดตัว ยู ยู Booster นะฮะ ตัว ยู ยู Booster เนี่ยเราโหลดใน store ไทยก่อนเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้มันเนี่ย เอ่อ ควรใช้ให้เป็น store ไทย ถ้าเกิดเป็น store จีนเนี่ย มันจะให้เราชำระเงินผ่านเงินค่าเงินหยวนนะฮะ เออ มันอาจจะยุ่งยากนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราโหลดใน store ไทยเนี่ย มันจะใช้การได้เลย แล้วก็ชำระเงินเป็นเงินบาทนะฮะ จะค่อนข้างง่ายในการชำระค่าใช้จ่ายในการเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผม เล่น เล่นเซิร์ฟเวอร์จีน เล่นเกมอะไรก็ได้นะ จริงๆ เนี่ย เล่นเกมอะไรก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นเกมของ NetEase เนี่ย ที่เราโหลดไว้ในเครื่องแล้วมันจะขึ้นมาโชว์เลยนะฮะ มันจะเป็นเซิร์ฟ global หรือว่าเซิร์ฟจีนนะฮะ เรากด boost ไปที่มันจะให้เราชำระก็ไม่แพงนะครับ เดือนหนึ่งประมาณ หกสิบ บาท เออ ห้าสิบ กว่าบาท หกสิบ บาท จ่ายครั้งนี้ทีเดียวนะฮะ แล้วเพื่อนๆก็จะไม่พบประสบกับปัญหา ping เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเราหรือว่าเซิร์ฟจีนนะฮะ ถ้าเน็ตของเพื่อนๆเนี่ย stable อยู่แล้ว หรือว่าเสถียรหรือว่าเน็ตแรงอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องกังวลเลย กด boost ไปปุ๊บ คุณผู้ชมจะไม่เจอ ping ในเซิร์ฟเวอร์จีนแน่นอนนะฮะ อย่างที่คลิปที่ผมลงไปนะฮะ จะสังเกตได้ว่ามันไม่มี ping เลยนะ มันเล่นลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะฮะ อ่า แล้วก็พอเราได้สองตัวนี้แล้ว เราเล่นได้แล้ว แต่ทีเนี้ย ถ้าเพื่อนๆแบบชอบมาก โอ้โห อยากเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนมาก อาจจะมีเกมอื่นด้วยแล้ว ค่ายของ NetEase เนี่ย เราจะสมัครยังไงนะฮะ ที่จะผูก ไอ ดี ของมันนะฮะ อ่า ผมถ้าเข้าไปมันจะเป็นตะแคงเอียงอะ่ะ เดี๋ยวผมสอนอีกคลิปนึงแล้วกัน อีกคลิปนึงจะเป็นสอนการลงทะเบียนของ NetEase ซึ่งง่ายมากๆ เพียงแค่คุณมี WeChat นะฮะ เออ เพียงแค่มี WeChat ก็ได้สบายๆเลย โอเค ไป เดี๋ยวพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปการสอนเล่น การสอนโหลดเล่นนะฮะในสโตร์จีน ง่ายๆนะฮะคุณผู้ชมทำตามเล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะถ้าทำตามทุกขั้นตอนนะฮะเล่นได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วไม่ปิงด้วยนะฮะโอเค วันนี้ต้องขอบคุณผู้ชมมากๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะฮะยังไงถ้าชอบใจกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ